ถ้าเราต้องการให้ใครช่วย ขอร้องให้เขาช่วยเรา ขอร้องให้เขา เอ่อสิ่งที่เราอยากจะให้เขาทำเราจะพูดเป็นภาษาฮีบรูว่ายังไง สวัสดีค่ะ ครูอามี่ Easy Hebrew นะคะ วันนี้เรามาคุยใน ประโยค หรือว่าเป็นคำศัพท์ที่จะพูดทำนองว่า ถ้าเราต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งช่วยเรา หรือเราต้องการที่จะ ขอร้อง ใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนคำว่าขอร้องคือมันจะรวมภาพหมดเลยใช่ไหมคะ ขอร้องให้ช่วย ขอร้องให้ทำนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเราจะมาพูดถึงประโยค ถ้าเราจะมาแต่งประโยค แล้วเราจะมาเอาคำตรงที่เราการขอร้องของเราเนี่ย เราจะพูดในประโยคว่าอย่างไง อันดับแรกเลยครูก็จะจะมาเกริ่นเรื่องเก่าๆ ทุกคนยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะว่าภาษาฮีบรูมีสองเพศใช่ไหมคะยังไม่ลืมมันใช่ไหมคะภาษาฮีบรูมีสองเพศนะคะ คือเพศหญิงกับเพศชาย มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะพูดกับใครตรงหน้าเรา แล้วสิ่งของสิ่งของนั้นน่ะมันเป็น เพศเพศ ชายหรือเพศหญิง แต่เราจะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้สิ่งของเหล่านั้นน่ะมีเป็นเพศชายเป็นเพศหญิง ตรงนี้มันจะลึกมาก ถ้าจะเรียนเพื่อที่จะรู้สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย สิ่งของสิ่งนั้นน่ะเป็นเพศอะไร มันต้องมาเรียนอย่างละเอียดนะคะในถ้าใครที่สนใจที่จะเรียนอย่างละเอียดในจุดตรงนี้ครูอามี่มีคอร์สสอนจะเปิดสอนในเร็วๆนี้นะคะ น่าจะเป็นประมาณ เดือนหน้า เพราะใครที่สนใจ ที่สนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับพวกศัพท์ต่างๆ แล้วเอ๊ะทำไมเราอยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งของที่อยู่ใกล้เราเนี่ยมันเป็นเพศหญิงหรือเป็นเพศชายแล้วจะเรียกว่าอย่างไง จุดตรงนี้มันจะมีเนื้อหาอยู่นี่ที่คอร์สที่คอร์สที่ครูอามี่จะสอนนะคะ แต่ถ้าเกิดทั่วๆไปที่เราจะคุยกันอย่างนี้ที่ครูอามี่จะเอาความรู้มา มามามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะตอนนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ เอ่อเป็นคำเอ่อเป็นประโยคและเป็นคำศัพท์ที่เราจะพูดกับคน ตรงหน้าเราว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ถ้าเราจะพูดกับผู้ชายเราจะพูดแบบไหน ถ้าเราจะพูดกับผู้หญิงเราจะพูดประโยคแบบไหนนะคะ วันนี้ครูยกตัวอย่าง ครูจะบอกว่าครูต้องการให้ คนคนนี้ช่วยเปิดประตู เปิดประตูให้ครูอามี่หน่อยเพราะประตูประตูมันแน่นมากนะคะ ร้องให้เขาช่วยนะคะ ครูอามี่จะตั้งประโยคว่า סליחה אתה יכול לעזור לי סליחה אתה יכול לעזור לי ใครรู้ไหม ว่าที่ครูพูดนี้ครูครูครูพูดกับผู้หญิงหรือผู้ชาย ใครตอบได้ช่วยตอบมาด้วยนะคะ เห็นไหม คือครูไม่จำเป็นจะต้องบอกครูอามี่ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าครูอามี่บอกว่า คุณช่วยมาช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยเพราะประตูมันแน่นครูอามี่ไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายยาวขนาดนั้น เพียงแต่ว่าณตรงนั้นครูอามี่ยืนอยู่ใกล้ประตู แล้วครูอามี่เปิดประตูไม่ได้ แล้วครูอามี่ก็เห็นบุรุษชายหนึ่งเดินผ่านมาครูอามี่ก็เลยแค่ถามเขาว่า סליחה אתה יכול לעזור לי เขาจะเข้าใจเลยว่า เราต้องการอะไร เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเปิดประตูไม่ได้ อันนี้ใช่ไหมคะเราเปิดประตูไม่ได้เราแน่นเหลือเกินอะไรประมาณนี้เราก็ชากแล้วก็ชากอีกก็ชากแล้วก็ชากอีก เขาก็จะเดินมา เขาก็เดินมาแล้วเขาก็จะยิ้มเดินมาหาเราแล้วเขาก็จะดึงให้ พอเขาดึงให้ประตูเปิดได้ เราก็ ตอบเขาว่า תודה רבה תודה רבה เขาก็จะตอบว่า בבקשה เขาก็บอก בבקשה ไม่เป็นไรด้วยความยินดี อันนี้จำได้ไหมคะว่ามีการขอร้องแล้วการขอบคุณแล้วก็ตอบกลับคำขอบคุณ ซึ่งมันอยู่ในคลิปเก่าๆก่อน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 ของครูอามี่ที่สอนไว้นะคะ ถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆ ก็จะเข้าใจว่าครูอามี่มีการสอนแล้วว่า בבקשה หรือว่า תודה רבה หรือว่าอะไรประมาณนี้มันจะมีอยู่คลิปเก่าๆนะคะ คลิปนี้เราเราจะเรียนแค่เรื่องเอ่อเป็นประโยคขอร้องอ่าตอนนี้ถ้าเกิด ครูอามี่จะขอร้องให้ผู้หญิง ช่วยครูบ้างล่ะ อาจจะช่วย โทรศัพท์หาคนคนใดคนหนึ่ง ซึ่งครูอามี่อาจจะไปติดต่อในสำนักงานสำนักงานหนึ่ง แล้วครูอามี่บอกว่าคุณช่วยโทรศัพท์หาเจ้านายคุณได้ไหมฉันรออยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ סליחה את יכולה לעזור לי סליחה את יכולה לעזור לי ความหมายมันคืออะไร ขอโทษนะคะ สามารถช่วยฉันได้ไหม ทีนี้เขาก็จะถามแล้วว่าคุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร ใช่ไหมคะ ประโยคนี้จะมีอยู่คลิปต่อไป ครูจะวันนี้ครูบอกมันก็จะเป็นคำว่า סליחה אתה יכול לעזור לי ซึ่งมันสามารถ มันพูดได้รวมๆภาพใหญ่ๆ มันไม่ได้เน้นเจาะจง ไม่ได้วันนี้ก็แค่ไปท่องก่อนว่า סליחה אתה יכול לעזור לי แค่นี้ก็พอ แค่ประโยคนี้ก่อนแล้วเราก็จะมาต่อประโยคถัดๆไปในคลิปต่อๆไปนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเรียนทีเดียวเยอะ เพราะว่ามันจะงงแล้วมันก็จะจะทำให้เรา สับสน เพราะยิ่งบางคนก็บอกอุ๊ยอะไรงงไปหมดเลย ครูไม่อยากให้ทุกคนเรียนภาษาฮีบรูแบบยาก ครูต้องการให้ทุกคนเรียนภาษาฮีบรูแล้วเอาไปใช้ได้นะคะ เอาไปใช้ได้แล้วเอาไปฝึกได้ นี่คือจุด เป้าหมายของครูอามี่ที่อยากจะให้ทุกคนมาเรียนภาษาฮีบรูจากครูอามี่ เพราะหนึ่งเราไม่ได้ไปเรียนเพื่อที่จะเข้าไปมหาลัย เพื่อที่จะให้ทุกคนช่วยตัวเองได้ เพื่อที่จะให้ทุกคนอยู่ในประเทศในประเทศที่เขาต้องใช้ภาษาฮีบรู แล้วสามารถสื่อสารกับคนอีกคนหนึ่งได้ โดยที่ไม่ต้อง ต้องถามคนนั้นต้องพึ่งล่ามหรือว่า ขอความช่วยเหลือจากคุณสามีหรือว่ากับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนตลอดเวลาถ้าเราสามารถโต้ตอบได้และเราเข้าใจเนี่ยมันจะดีกว่าใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะเครียดไหมคะวันนี้ <laughs> เรียนแค่วันละประโยควันละคำแค่นี้ที่ครูอามี่บอกมาเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องอะไรยาวๆนะคะ เออฝากการบ้านไปด้วยนะคะฝากไปฝึกหรือว่าก็ไปดูคลิปย้อนย้อนหลังดูคลิปเก่าๆของครูอามี่นะคะว่าแต่ละคลิปเนี่ยครูอามี่ได้สอนประโยคและคำอะไรไปบ้าง สำหรับคลิปนี้ถ้ามันมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะเขาจะได้เรียนรู้ได้แล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย